อืม อืม โอ้ นะ ปาดจู
ได้แล้ววะ
อ่ะไอ้น้องได้กินก็ดีใจแล้ว
เฮ็ดได้ไหนบัด
ขอจะบ่เลี้ยวแล้วน้ำเจ้า
เอ้ยน้อยๆมัน
เอาว่าไป
คำตะชูดบ่
บ่คัก อืม
ปาดทุ
นี่
เพิ่นเอาคำตะชูดโลด
ปาดทุ
นี่นี่โดด
พอแล้วพอแล้ว
ปี๊บบาดนี่เออ
นี่ เอาเลย
ล้างมือใส่
ที่เฮ็ดมาในขี้มือล้วนๆเนาะ
โว้ย
บ่ได้แม่นฝีฝีมือล้วนๆ
โอ้ยนี่แหละได้กินขี้มือข่อยนั่นน่ะเพิ่น
คอมเมนต์
เพิ่นคอมเมนต์มาว่ามันเป็นอะไรมันคือบ่อยากนัวแท้เพิ่นว่าหั่นนะ
เออ แต่ว่าหลังจาก หันหลังจากที่เพิ่นเว้าเลยเจ้าเฮ็ดอะไรบาดนี่แทงเลย
เอา หมายมานั่นนั่นพุ่นแหล้ว
เสียบเพิ่นเลยแล้วเนาะ
เอาโค
จบจบจบเลย
ดึงแขนเขาห้องหมดแล้ว
แน่นเป็นอะไรน้องหญิงแล้วเนาะถามแล้วเนาะ
เรียบร้อย โอ้ย ออกออกมาหันจะอยากกินหยังโหลดไหน
แน่น
กู
พี่เลิกคำเว้า
เบียนเลย
เออก็
แซ่บก็แซ่บเนาะสินเจ้าแล้วเนาะ
โอ้ย
เออ
แต่บอลมันสัตว์ตายบ่มุม
อืม
แตะ แตะ บ่ปังเถื่อ
โอ้มันฉลาดน้ำโทรศัพท์นี่เล็กหน่อยนะ
เจ้าฮู้ฮู้แต่แนวเก่าๆแล้วเจ้าบ่มีนั่นดอก
เล็กหน่อยกูมือบ่ยันหนังสือมันยังเป็นโลกต้องแค่ละผ่าก็เหลือแล้ว กันซ้ำนี่เพิ่นลง
แปดโมงเช้าแหนเบิ่งบังไห้อยู่
ถือว่าตัวนี้
หมูบ่โตนั่นแหละน้ำตัวนี้เด้อแห้งเด้อ กันบ่มีตัวนี้
โอ้ นี่ปันลอยเพิ่นจักเฮ็ดอันน่ะหอยบ่
หอยหมูเด้อ
เป็นหอยหมูเนาะ
ห้องน้ำ
โอ้
หมูบ่โตใช้ตอกนี่เด้อ กันหอยไปให้มันแห้งเด้อ
เออ
กันบ่มีตอกนี่ก็ เฮาย่างใช้นี่มันเหลือใส่กระตาด
แม่น
บัดเฮามาแต่เฮาน้ำมัน
พอดีคันพ้นเช้านี่ตอนแรกนี่มีโอกาสได้เนาะ
ไปเดี๋ยว
โอ้คักโดนได้นี่
เรียวครัวแล้ว
พอดีเฮา เฮาคั่วแล้วกินแล้วยังเลยก็
อืม ประมาณสามโมง
ไป
เอาปุ๊บปุ๊บเอาโมง
อืม
บ่อยู่
ขี้หิน
อืม
ครัวอยู่ใช้ตัวนี้
อ่าอันนี้แจ่วเฮาได้
โอ้ยปวดมือ
อืม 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 เอาตัวนี้เขาจีฮูมันก่อนนะ อืม โอ้ยคักๆเลยทุกคนมานี่โอ้โถเอา จีแบบนี้ได้ได้มันยังแสบนะ โอ้ย เอาพอละ เอาขากลายมันสิบ่แสบนะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่ยอม
เอามา
เออบ่เปื้อนดอกหิน
หันมึงด้วยนี่ หันดูตะบัด
บ่
เอา
บ่ได้บ่ได้กินหูช้ำบ่ได้กินหมู
เอาจำบ่ได้กินหมูด้วยนี่
เออ
เอาไปมากินหมดเลยหมูเนาะ
อืม
แม่นี่บ่
ตัวใดก็บ่ได้กิน
ตัว
อืม
ตัวใดก็คันบ่ได้กินเลยจำบ่ได้กินบ่
เขาพาเขาเว้า เนี่ย
เออ
อืม
โอ้ขากเลยนี่ฮะ
บอกแล้วนำรถเขาบอกแนวมัน
ทันขนาดเนาะ
เนี่ยมันแมนบ่
ถ้าน้ำหมูทันนั่นนี่กูเชื่อจะป้าเจ้า
เบิ่งเอาเนาะ
ทำสิกิน
อืม โอ้เดี๋ยวเอา คักคักนี่
ฉันว่าหมูบ้านมันจะอิ่มเลย
นี่แหละ
ที่หาครับ
ตัวที่สองนี่มาคันไผมาเป็นหน้ากากแห้งแซ่บ หน้ากากหมูนี่ออกให้มันเป็นหน้ากากแล้วมาทาปิ้งย่าง
อืม
มาช่อยปอตัว
มันกะ คันคอยเฮ็ดเอาก็ได้นะเป็นหยัง
เรื่องแซ่บ
ออกเป็นแผ่นแล้ว
หน้ากากมัน
กลาง
แซ่บได้
ครับได้มันซับบ่แตก
เขายังอยู่นี่ปะ
นี่ตัวนี้คักอันนี้
เฮ้าพี่ซับบ่แตก
ยังบ่ได้เมื่อปะ
น้องซับก็ยังบ่แตก
เมื่อเหรอ
เอาเมื่อนี่นะครับไปนอน
มา อันนี้เอามาปิ้ง โอ้นี่ อันนี้เขาปิ้งนะ ช่วงนี้รักษาสุขภาพหน่อยจักหน่อย กินสุก โอ้ นะ ปาดจู นี่เงียบเลย เดี๋ยวเอาอีกจักหน่อยหนึ่ง อืม สำเภาเลยนะ มันแหมมันจังครับ
ข้าได้ต้องอะไรกิน
อ้าวเน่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 
ดีใจแล้วว่ะ
อ่ะไอ้น้องได้กินก็ดีใจแล้ว
เฮ็ดได้ไหน
ขอชุบเลี้ยวแล้วมันเจ้า
สิเนาะ
บ่เรียกบ่
อิ่มแล้ว
อันสุกนี่ได้
ออกอยู่
โอ้ในบ้านเพิ่นบ่เอาได้
แล้วแล้ว
บ่รู้สึกว่าจะกินสุกได้รอบนะ
เพิ่นก็เลยกินจะกินซุป
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแอบย่างก่อน
กินดิบมาหลายเลยติ
กินดิบลายหมดแล้ว
ก็ได้แห่งตกการโอ้
อ๋อ
โอ้ย
ยังก็ได้ดีนะ
อืม อืม เอาเบ่งเบ่งโลดได้ บ่เอาได้หน่อยๆมัน
บ่แล้วนะเขาว่าไป
คำตะชูดบ่
บ่คัก อืม
ปาดทุ
นี่
คุณเอาคำตะชูดลูด
ปาดทุปาดทุ
นี่นี่โลด
พอแล้วพอแล้ว
บาดนี่เออ
นี่ เอา อันนี้เอา
คือบวัดลงแปะลง นี่วางนี่
อืม
เป็นเลยเลย
ทีมงานก็จนกินทั้งต้นทั้งขี้ โอ้อะไร
ลึก
อ่าแจวเฮานี่
เฮ้ยเอาทำไปทำหนึ่งก็ได้วันหลอนคักหลอนแน่ก็ได้ดอก
อืม
เออเอาไปเอาไป
โชว์ฝีมือนี่แหละ
ฮะโอ้ยคักอะ
งานละเอียด
ทำไมเขาก็เอากระดูกมันก็อบกินอีกคือเรา
เออ เอาซะ
หลายอยู่นี่เนาะ
กินอีกคือเราเขากิน
มามานี่
ข้าได้ของในว่าวเลยเนาะจะนำไปล่างมันกระจิทิมเพิ่น เสียดายแล้วมันจับเป็นได้กินแล้ว
จกเลย
ไปนั่งอยู่ในห่มปุ่นนะเห็น
ผักเลยเนาะโอ้ยตอนใหญ่ๆมา
มันระยะยัง
สวดทำกระปั่น
อืม เอาอีกคำหนึ่ง เนาะครับ
เบิดให้อีกคำหนึ่ง
พริกหลายๆโลด
คำหนาไปเรื่อยๆเลยแล้วบอกไก่บริกินจ้ะนะ
อย่ามัน
อิ่มเลย
อืม อุ้ยผักเลย อืม
นี่ได้ป่ะพาขึ้น
ได้ ได้แล้วใช่ไหม
ละลาย ละลาย
นะได้แล้ว
ลิ้นมันไหน
ละลายละลายเลยเขาทาเหนียวเลยมี
โอ้ โหเคียงเฮานี่แน่นอนนะเลยเนาะ เดี๋ยวใส่งานโลด
น้อย
ยังอยู่ได้อยู่พุ่นบ่ไกล
เออยังอยู่
ยังสองพุ่น
แมนแมนแมน
โอ้ยพอแบกมาอีก
อันหนึ่งนะ อันหนึ่งนะมันนักโพด ย่อมบ่ขึ้น เอามาตัวนี้ก็ยังกิ่งมานี่ครับ
เออ
มันถือพ้นเลยคือว่าแห้งหนัก
ไก่พันหลายเนาะไก่
ซอยหรือว่าทุบภายในเนาะ
เสานี่ก็ขัง
แต่ทั้งเทิงนี่ก็เป็นห้างต่อ
ซอยก็ได้ทุบก็ได้ ทางต่อกินสองมือเลย
อ่า กินซองมือยังบ่หมดเดี๋ยว
หมด ที่เนาปะเดี๋ยวแล้ว
ไปเก็บเอา
ข้าออกมาขี่รถมาลอนทางต่อนกลอนทางแว่เขาไปต่อนกแน่เขาโคโลอยู่ทั้งมีดทั้งกระดาษ
ไปทางไหนก็บ่ได้เนาะ เขาหลับอย่างเดียว
ไปทางไหนก็ยากแน่จ้ะ
เขาหลับอย่างเดียวไป
เศษมันเอาลงสมอบเนาะ
อืม
ใช้อะไรเบิดแล้วบ่ ไปช่วยแล้วแล้วได้ทำไม
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวหมดแล้ว
เนี่ยนี่เน่สะฉัน
อืมเอารถ
บ่มีราคา แม่นเบิดตัว
อืม
เอาให้พัน
เคลียร์มาผ่าน มันมีเขาเนี่ยเคลียร์อีก อันนี้นี่ ตัดเอารถตัวนี้ นี่มันตำ อันนั้นเขายิ่งไม่เนี่ย
เจอแล้วเดี๋ยวจะดำ
นี่ เห็ดเป็นตอนๆนั่นนี่แหละกะ
ตะนวลคันแตนตอดนี่มันยิงเลย
อันนั้นตาก
เออตัว
คนนั้น
ยิงเนื้อยิงรูใส่เลยด่านมันจะทัดเด้อ
เอาอันนี้เสียบมา
แต่ตอดมันยิงแท้
นาอะไร
เท่านะ
อืม
คุณเรื่องแสบเลย นี่
อ๋อตัวตัวนี้อันนั้นบ่นี่ฮะ
ต้มเครื่องใน
ต้มเครื่องใน
รอถาทีมงาน
โอ้ขาทีมงานเนาะ
เราทาทีมงานมาคันทีมงานสิมา
ทีมงานบ่มากเฮาฮึบ
จับบ่มาทำไผจับ
เฮาฮึบเอง
เออ ทีมงานยันบานความหนามสำนะ
งานมาหลักให้กินอย่างนี้ให้กินอย่างแนวห่อขี่นี่ละ
เออปิ้งลองชิมมึงบ่ตัวนี้
เออ
โอ้
ทีมงานทีมงานยันบานความหนามสำ
เป็นมือกล้องให้ได้กว่าบาทหนึ่ง อันนี้อันนี้
น้ำนั่นก็แล้วแล้วก็เอาออกมาจุบแล้วก็ซ่าเราออกมามันฆ่าพยองบุเขา
มันเป็นหนาม เด้
เมนูใหม่ ทำตัวนี้แซ่บกว่าก็เอาเมนูเมนูนี้
ตามไปแล้ว ร้อนเอาไปไป
หรือเป็นน้อยกันนั่นละ
ใส่น้ำอีก ไปหน่อยยันแค่นี้
เออเจ้าเกลือไปนัวบ่นะ
บ่มีดอก
อ๋อ
ประกัน
ฝีมือล้วนๆล้างมือใช่เลย
ขี้มือเออ
ยายไปเรื่อยๆ
ว่าเลย
ชื่อ
เพิ่นล้างมือใส่
ที่เฮ็ดมาในขี้มือล้วนๆเนาะ
โว้ย
บ่ได้แม่นฝีฝีมือล้วนๆ
โอ้ยนี่แหละได้กินขี้มือข่อยเนี่ยมันดีปานใดเลย
เอ้ยเนาะอ่ะ เห็นความเป็น
นี่
นี่อันนั้นก็เขาไม่ได้กินฝีมือ้
โอ โต
ในพานกระต่ายก็ไม่ได้กินนี่นะ
เออ น้ำฟันก็ตายเพิ่นจัดเลย
อันนี้ชี้มือได้นะชี้มือ
ขี้มือตัวน่ะอันนี้มันขี้มือ
ฝีมือไพ่เขาของ
เออ
ฝีมือไพ่แล้วมันออกดังควันพุ่มอยู่เลย
รถเรามันโตเลยซีมึงรถ
โอ้โธ
กันได้แล้วเขาเอิ้นชี้มือกันเฮ็ดอะไรชี้มือ
โอ้ได้ช้ำฮาก้อนนะ
สำคัญนะ
เลย
สำบักคาเนานะบ่
ทำขนาว
เออ
บักขาเนาใช้อีขาเนาเลยนะ
เออ
แม่บ่
รอบนี้ก็
ตัวใหม่
เออเฉพาะตัวนี้มันใหญ่กว่าเนาะมันทึกตัวนี้
บ่จำกันหมูนะมันโพนมันอ้อมันค่าน้ำโพนไปสิแล้วมันตัวนั้นมันตื้อหลายวัดเลย
เอาอีกเลย เออ เออมันเลย อันนั้นลงเหมือนเนาะ
บัดฉับเป็นชีน
เฮ้ย
ลายเติม
นี่พันกระต่าย เจ้ารถได้นี่ก็ยิงอยู่นี่
เออ
ข้ามกิน
อ่า
มันจะแขวแล้วดิ
หลายเฮ็ด
เนาะ
ยกไป
โอ้ขักนี้
เฮ็ดอันนี้มันเกลือ
นั่น
หัวนะ
โทรโทรโตแล้วเมื่อเขาเทือนแล้วโอ้ยจักเขาเฮ็ดนะนะจักเขาเอือบเขาไม่ได้ใช้เกลือเป็นนัวบ่
พ่ออะไรเยอะ
เออ
เพราะว่าแต่เมื่อเฮือน
มีแต่แนวเพิ่นติ
อ้าวบัดพวกอยู่เฮือนเว้าหนะ
เออ
เออ น้ำตาลกับบ่ใส่บ่เพราะว่า
เอาพลอนทัว
เพิ่นเฮ็ดนะ
ใช้หลายๆรถอันนี้ก็
ไปนี่แล้วก็ล่างเบิ้งไปนี่
กันเพิ่นเฮ็ดนะแซ่บเลยนะต้องง่วงนะครับ
อืมงานงานกันเพิ่นได้เห็นเลย อย่าเที่ยงเพิ่นไหม
ดีลองเบิ้ง
เออเว้าพวกอยู่บ้านเว้าเฮาหนะ
เออ
บัดเอาเมื่อเฮือนแล้วเขาเพิ่นเว้าได้นั่นช้า
เออ
เฮาก็ว่าเฮาเฮ็ดคักอยู่บัดยามเฮาเฮ็ดเฮาก็ว่าเฮ็ดเสร็จอันนั้นแหละ
อัน น้องยิงผู้อยู่เฮือนนั่นได้
ไอ้คือ
มีรถแนวเพิ่นตินะ
มีแนวติเริ่มเหรอ
เออเขาก็คอมเมนต์มาเขาเจ้าก็ได้
อืม เจ้า เจ้ากระแทงเลย
เออเขาก็ว่าเออว่าตอนเห็ดกับว่าเห็ดคักอยู่นะ
อืม
นี่นะนวด
เออ
ว่าเลยครับเด้อว่าทางมือเขา
โอ
อืม้
ย
เมียมันคิดอยู่ได้ไหน
ว่า
แม่นว่าใส่ว่าว่าเพื่อนว่าอันตัวเขาเอาเมื่อนั่นน่ะเพิ่นเพิ่นคอมเมนต์มาว่ามันเป็นอะไรมันคือบ่อยากนัวแท้เพิ่นว่าหั่นนะ
เออเพิ่นเพิ่นคอมเมนต์ เออ แต่ว่าหลังจาก หันหลังจากที่เพิ่นเว้าเลยเจ้าเฮ็ดอะไรบาดนี่แทงเลย
เอา หมายมานั่นนั่นพุ่นละ
เสียบเพิ่นเลยแล้วเนาะ
เอาโค
จบจบจบเลย
ดึงแขนเข้าห้องหมดแล้ว
แน่นเป็นอะไรน้องหญิงแล้วเนาะถามแล้วเนาะ
เรียบร้อย โอ้ย
ดาบบ่เจ้
ออกออกมาหันจะอยากกินหยังโหลดไหน
แน่น
กู
พี่เลิกคำเมา
เบียนเลย
เออก็
แซ่บก็แซ่บเนาะสินเจ้าแล้วเนาะ
โอ้ย
เอ้
นั่นนั่น
ยเป็นจังเป็นแนวนั้นเด้บาด
ไข่หลังมันนะ
เอาไปปิ้งป่ะ
นี้
ปิ้งไข่หลัง
จากขวบ
เอ๊ะมันก็บ่หมดดอก ไปเฮ็ดหลักมันแล้วพุ่น
มันอยู่น้ำยายน้ำละ
เฮ็ดเอาไปเฮ็ดห่างกันเด้
เออน้ำบ่
ว่าเป็นชาววันผู้ใด ไม่มื่อนะ
ลายมามักหลายนี่
เออ
ว่าเดี๋ยว มาเนี่ยมาเนี่ยเดี๋ยวช้างมากก็เดี๋ยวช้างไปตัด
ไปอาบน้ำตะเฮงอะไร
โอ้หอยลูก
ไปเจอผมก็ไม่เป็นนางสักวาวอยู่ของน้ำผมดูอัน ล้างงอนหินผมบ่หึงแถบสิ
ไปบ่ว่าเฮ็ดหยัง
เติงหึงเด้อ
ลองม้วนสิ ลองมีความสุขอย่ามาอย่ามาสิ
เอาเด้อตะบอตอนนะ เย็บได้ซีไม่ไหวเลยเด้อ
สีเด้อเนาะสีเด้อเนาะ
มันจะสิฮู้จัก
อะไรซองบ่เท่า
สองเลยเท่าเอ้ย
ตายแล้ว
เอาสามเอาสาม
ตามบ่
เอาเฮ็ดมาก่อนเลยสี่
สามอันนี้เฮ็ดสองเลย
สีติดโพด
ติดโทษ มันเยอะแห้งไว้
สามบ่ สามหรือสอง
คันได้เถ คันได้เถสอง
สอง
สองเนาะเอาสองกับสอง
สองใหญ่เอาเฮ็ด
สองนี่
เออ
ง่ายแล้วก็แห้งไว้กับส
เอาเฮ็ดเพื่อแล้วอยู่แล้วนี่ฮะ
เรื่องงานอยู่
สภาพมันอากาศสภาพอากาศมันอันนั้นแน่
เอาเฮ็ดเพื่อใหญ่ตัวใหญ่เขาซอยใหญ่ใช้สองเลยนี่
เออแม่นแม่นเอาแม่นความเพิ่น
กินเงินต้มวันนี้เราจะเจ็บท้องมาก่อน
อย่าเที่ยงแม่แต่บอลมันเป็นแนวเที่ยง
นอนจะกินแล้ว
อ้าวเถียงยังเขายังเว่ายังเด็กคนยังไม่ได้เว่ายังคัดเลย
โดดดิ
มันใช่ตะบอนเลย
ตลอด
โดดดิ
ยังตลอดตลอด
อีกเลย
คันได้เว่าด้วยนึงละแมนเลย
พิษรถบ่
อันนี้ยังบ่ทันเว่า
ท่านได้เอ่ยจังบ่
อันขั้นนั้นแม่นบอแหลมมากกับแม่นบอแหลมแล้วนะ
เออ
ปิดแล้วนั้นเนาะ
ดีล่ะ
เรียบร้อยบอแหลม
เอาแรงพิษอี
แต่เก่าแล้วมันได้มักลงแต่บอแหลม
โอ้ตัวนี้จะแดงฉลึง
ได้ดังไปได้นะเนาะ
ในตาเขาในกล่องมันเป็นอันหนึ่งเลย
ขนาดใบไม้นี่บ่ได้เคี้ยวบ่ได้เข้ากล่องทุบ
แล้วบ่
อันนี้บ่แดงบ่แดงมันให้แดง อันนั้นบ่เคี้ยวมันให้เคี้ยว
โอ้ใส่หันบ่
พอดีบ่ตอกฮะแข็งพอบ่
คักเลยเนาะ
คักคัก
โอ้พอดี
พอดีหัวเนาะ
คนเป็น
หยองกันได้ไหมนี่
คนเป็นจากดอกไปสิไหม
เป็นเป็นอันนี้ได้ยอมรับอยู่
เออหยองมาฉันไหม
ยอมรับอยู่
คันว่าบ่หยองแล้วบ่ได้จับเด้
นั่งใส่นั่งเด้อ
เฮ้ยไปหาว่าวเห็นดิควายขี่ไปไปเงืองหางให้มัน
อ้าวก็บอกอยู่เด้ก็หยองเอา
เอาย่องเอาพี่จังควายขี่ยังบ่ได้ไปไปเงืองหางมันเงืองเองมันโลด
อันนี้ก็ย่องตัวเอง
<laughs> นี่ก็จักตอกมันงามๆนี่ไปสิ
อ๋อถามหมูแข็งก็หลุดลงอีก
เอาแล้วเอาแล้วพอดีนะ
เดี๋ยวมันอ่อนโพดก็สีเนี้ย
เนี่ย มันเป็นรุด
อ๋อตัวนาแห่งลีเนี่ย หลายตอนเด้อ ของในพานเอกเพิ่นแห่งคักเด้อเบิ่งคัก
มันหนา ถ้าเราเฮ็ดหลังต้น
มันเน่าซับพื้นที่ทางในมันบ่แห้งบ่แล้ว
โอ้ยคุมไผ่
บ่ดังไผ่ขึ้นมันแห้ง
คุมไฟเออ
คุมไผ่ได้อย่าเพ้อไผ่ได้ยามนี้ได้
บ่อยู่ คมไผ่เลยเลยนี่แห้ง
หมอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ไผสิคุม
สุดเซล
ก็เพิ่นพอยู่ฮะ
กลางคืนนั่นแหละบ่แล้วเขาพอบอกษากับ
หรือว่าอัน
พอดูของหมูสามศอก
กลางหลังกันหลัง
เน่าจน หมดโตเลย เอามือคือมือบ่เป็น <laughs> มีแต่เห็ดแห้งเห็ดแห้งมันเน่าคามือได้เดือนสี่
เออโอ้ยามหอ
คามือเลยแมงวันนี่บ่
เนาข้ามือเลย
เอ้ยหมดมือ หมดคืนก็ยังบ่แล้ว
หมูใหญ่โพดบ่
มันมือมันเกินเนาะ
หมูใหญ่โพดบ่
หมูสามศอกไปคนสองคน
บ่
เฮ็ดนั่นได้เป็น
ตัวเฮ็ดบ่ได้บ่ทันมันเนาะ
ยามเดือนยามเดือนสี่เดือนห้า
มันห่อนเนาะ
มันแมบหนามเนี่ยเขายิงมันในหนอง
มาเลย จีให้มันใหม่ๆ
โอ้ยเอามือเลยเลยเก่งคาเลย
คักเลยบ่ได้บ่
เอาเมื่อก็เมื่อบ่ได้
เมื่อก็เมื่อบ่ได้
เอาไหม
หยางแล้วแต่เก่า
ย่างมาบ่
อืม
จักหน่อยเฮ็ด
แม่นความมันแหละ
อันคือคู่มือนี่โอ้สองคนก็เรือเมื่อแล้ว
เบิ่งช่อยเบิ่งดู
บ่อัน จักเถื่อได้เนาะปั๊บเฮาขึ้นมาสองคนเนาะ
โอ้ย
ได้สองโตเห็นอะไรคนละโต
คนละโตเล็งเลยโตไผโตมันนั่นเลย
กูละโตเลยแหละมาจุคนรถเลยแหละ
เนาะยิ่งโป้งกวบ
พาดชุทางหน้าเลยแหละเคิงนี่ป้าชุก้อนมองมือ
เออแรงของมัน
เออแนวมันแหละ
แนวนั้นเลยได้
ปอถูก
คะแนนได้
ขนาดคือซื่อๆก็ยังม่วนเลยในใจอยู่นี่ฮะ
แต่มันได้
เอ้าเพียงเอ้าเพียงลายเลยเนี่ยฮะ คือ
เอาชิมชิมเบิ่งนำกันเอา
แค่จินตนาการกันเราก็ดีอะแท้
เอิ้งนี่
ของจินตนาการธรรมดา
นั่ง
อย่าชี้มีดเด้อ
อาชีพตัวนี้
ครับเอาเลย
มันยังไงนะ
อันนี้เละมันเลย หมอเจนนะ
ดำห้อยเจ็บท้อง
อ่าเถอะนี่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 
หมอ
อ่าเถอะ
หมอเจน
เฮ้ยหมู ไหนได้
ไหนได้
มื้อนี้บ่ได้
จัดการได้บันเนี่ย
มื้อนี้บ่ได้ออกเหรอ
เดี๋ยว
ไปก่อน
เดี๋ยวเชียนคั่วอนามัยพวกนี้ให้มันร้อน
เดี๋ยวนะพัน อ่าเพราะว่าแบ่งอันนั้นก็
เชื่ออยู่เด้อ
เอาขึ้นตากแล้วก็คุมไฟไว้
ส่วนหนึ่งก็ ส่วนหนึ่งก็ออกไปเนาะ
มองหันปองได้แล้วเด้อ
เวลาแรงเลยเนาะ
เออลันแรงครับ
อ่ามันมัน
มันเนาะ
ให้ไปนำอยู่บ่
มีแต่บอน
เออไป
มีแต่นี่บ่แม่นว่าใช่เด้
ไปเลย
บ่แล้ว
นี่อยู่สองคนอยู่นี่
มีแต่เจ้าตอน
แม่นแม่นเวียกมันบ่ได้นะปานนั้น
เลี้ยวเลี้ยวขึ้นทางแล้วปึ๊บเจ้ายางไปตามทางเห็นแล้วกองพื้นไม่แกน
เวียกมันบ่ได้หลายปานนั้นย้ายกันไปได้หลายเวียก
อืม
เบื้องขวามือ
เบื้องขวามือนี่นะบอนเขาเพียดฮะ
อืม
ไปชื่อเอาพื้นหันเขากองไว้แล้วมีแต่ไม่แกน
เออซื้อเอาในฮันโหลด
เออ น้อยนี่มันบ่แหงแล้วกลางคืนน่ะบ่แม่นว่าใช่เด้
เออ เออแม่น แม่นความเจ้า
บอกแล้วใช่แล้ว
เจ้าใส่แล้ว
อืมใช่แล้ว
<laughs>
บอกเลยเด้
บอกบอก
เออเอาหวานซะเนาะ
บอกให้ บอกให้เฮ็ดได้บ่เป็นว่าใส่บ่
เออ เอาเอา
สิบอกให้เจ้าเฮ็ด
ยันสิหมูเนาแล้วไอ้หนอกเอ้ย
ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวทีมงานเฮา
เออในนั้นมะนาวก็เฮ็ดเอาแล้ว
จัดการเดี๋ยวนี้
สิดีไปไกลสิเนานี่ช้ำไทยหัว เวลาป่าใช้ปลาแดกนั่นแหละนี่ก็
เอาอีกแล้วบาดนี้จ้ะเนาะ ของดีๆใส่ของเน่า
เออ
แน่น
ปลาจบดีไปใส่ปลาเน่าเนาะ
อืม
อันนี้คือกัน
กูได้เอาขึ้นเลยปะเนี่ย
อืม นี่
ภาษี
อ๋อโถ่เอาอันนี้ก็ตาก
ที่ยาว
มันเอาไว้นะ
โอ้
เฮ้ยแนมมันก็ได้นะ
สองสอง สองสอง
โอ้นายผ่านเป็นอากาศเนาะ
สอง
ยับมายับมาอีก
สอง
กินก็ได้ตัว
สองหมดเลยไอ้เด้เนาะ
ไปเบิ่งเนาะ บ่มี
เออกล่องพันบอลเมื่อกี้นี่
แม่น
ไพ่ดอกเสีย
เออเราเล่ากันนะครับอันนี้เราตามเนาะ
อืม
อ่าจังสอนง่ายเลย เกิดมา
แม่นเลยต้นน้ำเพียงคอนี่ลง
แม่นยังอันนี้แนวกินบ่
โอ้ยังน้อยยังน้อยอันนี้ ยังน้อยยังน้อยยังน้อย
จะห่างเลยได้อ่อนเด้ออย่าให้มันติดเด้อนี่
ต้อง นี่แหละนายพัน
เด้อ จับจะนอนจัดมา
มันยังบ่เต็มค่าด้วยนี่
กินมาขักอันนี้เนาะ
ยัง
เนาะ
หาก็สองขาอยู่สิ
ขึ้นไป
โอ้โหย
สามก็กระดูก
เอามาอีกไปเอาอีกไปไกลไปไป
อ่า แม่นแหละมันต้องมีอีกด้วยนี่
จะรอเออเอาไว้กลาง
กันสั่นน่ะบ่ได้นี่ฮะ
มันต้องเป็นคู่เขาเคยได้นะ
บอลผูกนะ
อ่ามันมันเป็นคู่ได้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ชุดก่อน
อยู่กลางแต่ว่ามันชีได้ยะไว้
เอาไปไปไป
ชิ้นมันจะแห้งไว้
หาเบิ่งหาเบิ่งคู่มันได้บัดนี้ อันนี้บ่หน้าทางนั่งสูบนะ
เอาหลายแท้ บองโมนั่นคู่กันเลย
นี่คู่กันเลยเด้อ
คู่กันเลยอ่ะ
นายผ่านกระต่ายเด้อ
เอา
ซ่าเลย
ทางดังชุบ
เอาเอาตะนวดเอา
เอาชน
ไปไป
เอาไหม
เนาะ
อืมมีหูดัง
เออกินหูดังมันนะ
อยากดังอยากดัง
อยากดังบ่
เฮ็ดคือเบาอย่างว่า อยากดังพี่น้องอยากดัง
นี่ถือหน่อยบัดนี้เนาะ
อื
เรื่อง
ม
เอาน่ะ
กินชุดไทยกินชุดไทยเอาป่ะ
เอา
พอป่ะ
อยากดังอยากดัง
อืม
สองหนังเลยข่อย
อืม
สองคำเนี้ยโลภะกูมึง
โอ้คักกันดีนะ
ยังกุดๆเลยบ่
อืม
ไปไปไปหามาเติมอีกบ่ไกล
เอามาเพิ่มอีกบ่
มันยังบ่เต็มค่ายังบ่เต็มค่า
ยังบ่เต็มเนาะเบิ่งเลย
เต็มค่าเต็มค่าได้
สรุปแล้วได้จักไม้นี่สามไม้สี่ไม้ประมาณนั้นเนาะประมาณสี่ไม้
เออ
เอาเอา
สีเต็มค่าหนาเคียงกองเอาได้
อืม
เกียงเด้เริ่มบุบแล้ว
เด้เริ่มกองเลย
เกียงมานเด้
ของตะบอนเด้ของกองสมบัติ กองสมบัติบ่
อืม
นาเคียงกอง อืมตักเลย
ของตะบอลเหมือนสัตว์ตายบ่มุม
อืม
แตะ แตะ บ่ปังเถื่อ
อยากจัดเด้สิได้เช่าเว้าสิเนาะ
เออ
จักเสือเด้เนาะ
อืม
อยากเลื่อนยศเด้ติ
เฮ้ย
บ่เว้า
สิได้เว้า
เว้าให้มันเป็นใจนี่
ให้ชิเพิ่นเงียบเบิดเลยบ่มีไผเว้าหยังเลย
เอา
ไปบ่ได้ก็
จัดก็จัดบ่คือหมู่
แล้วเนาะ
บ่แตกไปบ่ได้ก็บ่แตก
มันผล
ยินบ่
มันมันก็มีคนเว้าเลย
จัดก็จัดบ่คือหมู่ซะนี่สี่ห้าศอกโลด
เจอตั้งแต่
เจอแต่ของอันขมังเวทเจอตัวใดก็
อืมเจอแต่จอมกำมังเบ็ด
อืม
เลยบ่ได้ฉันเนาะ
แม่นแม่น
แน่น ไปไปไปบัดนี้ ฮะเดินทางไปทุกคนบาทนี้เดี๋ยวไปหาดอกก่อน
ม่วนเนาะอยู่เจ้าเนาะ
เอาอัดอีกคู่ปากนะ
ม่วนบ่บ่เอ้ย
ม่วนเด้
นี่
บ่คือได้บ่คือฮอดบ้านเด้
เราเตรียมมาแล้ว
อื
ธรรมดาม่วน
ม
นายพรานเพิ่นติดใจเจ้าเด้อหั่นเด้อ
ก็บ่ว่าดอกคันได้พันว่าเออมันอาจมาได้อีกรอบสองรอบสาม
เราบอกได้เราจะ
อัดอีก
มันแฮ่งคักแหล้ว
มาโลด
อืมยัดเข้าหูปากนะยัดเข้า
ยัดเขาแล้วหลอดหูปากนี่ทำมันเยอะ เอา
คันได้พันยกโป้ก็สิมาอยู่ดอก
เดี๋ยวกินแล้วกะ
โอเคแล้ว
เอา
สิได้เลาะไปพุ่นแหละทุกคนบ้านเนี่ยนะ
บอกให้ยกโป้เพิ่นโอเคเซยเลย
ฮะ
คลิปนี้วิดีโอนี่ก็สิได้มอดไว้ซำนี้แหละ
เนาะ
เนาะ
แบตเบิดแล้ว
อ่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเพิ่นสิได้ไปลัดแรง
เออ
อืม
เพิ่นสิได้มอด
ไว้เจอกันตอนแรกเนาะ
อืม
ว่าสิมันหรือสิประมาณ
เอาไปมันๆได้เอาให้มันได้อีก
เบิ่งไปนำกัน
ไปไปหินภาพนี้มาเว้าอยู่นี่นะ
พันแอดเราก็ไปเลย
เนาะ
อุ้ย
เอา
หมูกินหมากกระบกที่เบิดเป็นกกเลยยังบ่ไปอยู่
แล้วไปให้น้อง
<laughs>
สิไปสิไปอยู่บ่
อ่าไปก่อนไปก่อนบัดเนี่ย
เออไปเชิด
ไปเลยเด้อ
ไปเลย
ไปเลย
ไปโลด
ไปข้างแน่เลยได้
ไปใช้ก็ไป
<laughs> อย่าว่าไปตายได้ก็ไปเลย
เจ็ดลงนรกสะเทือน
ไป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 บัดเนี่ย
อ้าวเขาว่าจะไปเลยนะท่านใคร
เอาตอนนี้ก็ทีมงานเฮาเดินทางมาเพิ่มอีกอีกแล้วทุกคนนะ อันนี้ก็เรียบร้อยเลยหนึ่งสองสามสี่ สี่ใหม่นะ โอ้แน่นอนแน่นอน โอ้โหมาเลย ทีมงานเฮา
ถอยหลังขึ้นมาบ่
อ่า ถอยหลังแล้วเขามา
บ่นะ
หรือลงไปอยู่พุ่นเออเขาลงไปอยู่พุ่น <coughs> โอ้โห น่าสิลงไปอยู่ทางหลุมมันนะ นั่นได้นั่นได้
เขามาลายแล้วเขาจะพัดปัญหา
เออ มาจากคน อ๋อถู
สิบเอ็ดไหน
สิบเอ็ดเออเอาไปอยู่ทางหลุมผมบ่
สิบเอ็ดคน เอออยู่ลุมบอกเขาจะพาอยู่ใช้แหละ
เออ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 
ไปอยู่แถวนี้ละ
พันนั่นนะเด้พันผมเด้
อยู่หั่น
อยู่พันนะเออ ได้อยู่ได้นะ ได้ตัวหนึ่งได้
มายังมันนะ
ไม่หมู
ว้าว เอาขับอะไรไป
อ๋อแน่นอนนะ
ตำรวจบ่
บ่ได้ ขยิบไปไหน
ขยิบขยิบ
เออ
ไหนไหน
เออสวัสดี
อ่ะมีแต่เอา
มาดินน้ำนายพานเพิ่น
อันนั้นให้แล้วก็อันนี้แล้วนี่เครื่องใน
เห็นแต่ในคลิป นำมาหาตัวแท้นะคือสิม่วน
เครื่องในบ่
เครื่อง
กับ
บัด
ในบ่
อันนั้นนำ
แท้กับแบบนี้แหละ
อืมม่วน
กับตัว อันนี้นำเพราะว่าเพิ่นมากะเฮาต้องแบ่งให้เพิ่นเอาไปกินนำเด้อ
บ่ได้กลับมือ
ว่านั่นน่ะ
เออว่ามื้ออื่นกลับมื้ออื่นนะ
เฮาก็
คือว่าสิมานำกันนี่แหละที่เขาสิฟังไปโฮ
บ่เป็นให้หลายให้น้อยซำใดบ่ไก
หลายคน มากินแล้ว
ฮะก็บ่ได้ให้เพิ่นพอไปปิ้งกินแหละ
ต้องขัด ว่า
เออ
อ่า
โอ้ย
ไปทางไปทางมัน
ตอนนี้ว่าสิให้
เปิ้ลมันโฮม
ยกแผงนี่เลย
เออ
นะ
แล้วแต่
บัตรตัวนี้เด้ซะเฮ็ดได้ไหนอันนี้
อยู่นะลงลงลง
แล้วแต่เด้
หัวดาว
เด้นี่เอาตัวนี้ไปสอง
เอาไปปิ้งกินเนาะ
อันบ่
สี่ หกสิไป
อ่าโอเค
ประมาณ
แล้วก็เครื่องในอีกเด้ต้มเครื่องในเด้
ออกมาเดียวไปจอบ
อ่า
โอเคเอา
มาโต
แต่ถ้าว่าเพิ่นมาน้อยเพิ่นก็มาอยู่นำเฮาแต่ว่าเออ
เออมาอยู่มากินนำกันเนาะ
ยิง
เพราะว่าหลายคนตัวนั้น
ยิงเจ็บปวดบ่อยู่แล้วก็
อันนี้ก็ยิง
นี่ก็ยิง เลือด ออกคนร้ายไปได้เป็นอะไร โอ้ไปเรื่อย
เพิ่นยังบ่ได้เพิ่นยังบ่ได้กินข้าวเนาะ
อืม
เลยเมื่อยน้ำ
บ้านนี้อันนี้
ไปเก็บเอาซื่อ
ไปเก็บเอา
อืม
เก็บนะเขาก็อยากไปชำนา เอาปืนแม็กนะยิง
ถือนี่เนาะ
ๆมันยิงฮะ
เลยจัดสรรก่อน
เอาปืนแม็กไกลๆปืนแม็กไกลๆไป ปืนแม็กยิงแล้วก็โอ้ยไปก็โอ้ยโอ้ยอยู่
อ่ะ
เออขอบใจขอบใจ
เออเดี๋ยวเอาเครื่องในอีก
เออ
ให้แล้วบ่แล้วมันอะไรจังบ่มีแนวอยู่ในกินกัน
พอได้ปิ้ง
มันจะเอา
อืม
มันก็มีอะไรเนาะ มา
เออ
มาหาเนาะ
อ๋อ
หลาย
แม่น
เนี่ย
คนเลยสิได้อยู่แล้ว
มันหลายคนละ
อืม
น้ำมันกำลังขึ้น
อ่า
เออน้ำนั่นได้ โอ้แต่ว่าข้ามมานี่บ่ได้ใช้สลิงบ่
บ่ดึงเอา
ดึงเอา
ดึงมาแล้ว
กำลังขึ้นหอดไซหอดทีนั่นบ่
อ๋อทีแล้ว
เอ
เดี๋ยวนี้สิบ่เบาแล้วเนาะกลัวแล้วหิว
อ
อ้าวตอนขึ้นมานะชักไม้ไว้ขึ้นชอกหนึ่งเลยเพื่อวิทย์ครับ
โห
มันขึ้นวิทย์มันกำลังขึ้นเออไว้
ไวอีหลีเนาะ โอ้เอา
มือลงจ้ะ
ยังไข่มือลง
เออลงครับผมตก
อันบ่
เออ
เอ้ย
จะบอกเขาได้เฮ็ดจังไดนี่อันนี้คลิปหน้า
ว่านนี่ยังร้ายป่ะ
ตัวใดหัวมันบ่
เมื่อวานนี้ฝนก่อนมันตื่นเลยดิ
หาบอลห้อยหั่นแหละ
มีแต่
เมื่อวานนี้มันยังขยันแน่กันเลย
ห้อยห้อยอันนั้นคือเก่านั่นแหละแต่ว่าเสียบ
สมองเป็นไงกันนี่
เออสมองก็ให้มันอยู่หั่นแล้ว
อ่า
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
หกคนเจ็ดสองกัน
ตัวนี้อันนั้นให้ทีมงานนะแบ่ง
สอนคนเลยเพื่อมาใส่อยู่อีกปัน
เออ
แล้วหมอนั่นก็มาบ่
กินนำกันเบิดตัวแซ่บ
อายบ่
เออแม่นละ
แบกเลย
แม่นละ
พุ่งพังเลยนี่
ไอ้ไอ้
พุงมันบ่ตัวนี้
บอลนี่ บอ มีหมอขยิบกับในพัน ร้อยฮัน พันแอบไป เอาคือที่จะพากันห้อย
มันยังไง
อ่ะตอนนี้ก็ทีมงานเฮา
บ่แบตบ่แบตเบิดมันมาให้คนเนาะ
มาเพิ่มทุกคนแต่ก็มันหลายคน
เออบ่เราแบตเบิด
มาเพิ่มสิบเอ็ดคนนะ
เออเราไปจ้ะว่ามันหมด
แล้วก็
มันเบิดแล้วเราห้องบ่เรา
เรา
เพิ่น
บ่ห้อง
ฮู้แล้ว
เลยแยกไปอยู่บ่อนใหม่
บ่ได้บัด
เพิ่นเพิ่นนำแล้วมันเจอหมูตึกตากออก
แล้วก็เฮาก็เลยแบ่งพวกหมูอิหยัง
คือพ่นเว้ากันบ่ได้ยินคือเพิ่
ให้ทีมงานพอได้ไปปั่นนะ
บอกหมูว่าเจอ
นสามคน
หรือว่าไปกินนั่นแหละทุกคนนะ
หมูแล้ว ว่ามันหมดแล้วบ่ได้ยิน
เดี๋ยวจังไดก็
อันเพิ่นได้ยินแต่เสียงหมูอัน
บัดนี้สิได้ออกไปหาเลาะทุกคนนะ
ในพานเพิ่นน่ะ
อ่ะเดี๋ยวจังไดคลิปนี้วิดีโอนี้เฮาสิจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าทุกคนพบกันใหม่เด้อบ๊ายบาย
ได้ยินเสียงหมูตื่นแล้วคือตัวมันออกแล้ว เออนอกว่า บ่ได้ยินว่ามัน